โอ้ยแก ฉันเดินผ่านโรงเรียนแล้วยังตกใจกับเหตุการณ์นั้นไม่หายเลยอะ
เหตุการณ์อะไรอ่ะ
แกเรื่องมันยาวอะอยากฟังจริงปะล่ะ
ก็อยากฟังดิไหนเรื่องเป็นไงเล่ามาดิ
ก็เรื่องวันนั้นมีอยู่ว่า
เฮ้ยไปเก็บเลย
เฮ้ย
ไปเก็บเลย
เล่นด้วยดีลูกบอลอ่ะ
ไปเก็บ
ไปเก็บ
ไปเอาดี
โอ้
ไหนอะหมีบอล
ก็ให้เพื่อนเอาไปเก็บให้อยู่เนี่ย
เร็วๆนี่อยากเล่น
นี่ไง
โอ้ช้า
เอาไป
เอารับหมี เอาทำไมไม่รับอ่ะ
แล้วทำไมโยนแรงแบบนี้อะฮะ
เออมา
เอาเราก็ต้องเล่นแบบนี้ดิ
เอาเหรอ
เอาโยนรับมึงดิ
มา
เอารับนะ ทำไมไม่รับอ่ะ
ทำไม รับดิโอ้อะไรวะ ทำไมต้องเล่นแรงด้วยวะ
ผู้ชายอ่ะเขาเล่นแบบนี้เว้ย แรงกันตรงไหนวะ
โอ้ย จะเอาแบบนี้เหรอฮะเจด้าน
เอาได้
ทำไม
ผู้ชายเขาเล่นแบบนี้ใช่ไหม
แล้วมันทำไมแล้วเลยทำก่อนฮะ
พ่อถ้าเล่นแรงแบบเนี้ยไม่ต้องเล่นหยุดทะเลาะกันแยก
ไป โอ้ย เจอครั้งหน้านะโดนแก้แค้นแน่รุด
แฟะ
โอ๊ยโอ๊ย
เจ๊
โอ๊ย
มันจะกระจ
อุ้ยพี่รุธี เจ็บเหมือนกันที่พี่รุธตีก็เจ็บ
โอ้ย
โอ๊ย
โดนนิดโดนหน่อยก็เจ็บ
ก็เจ็บอะสิไม่เล่นด้วยละ
เอา
ลมดีจังวันนี้
มี
ฮะ
เห็นรุดบ้างไหม
ไม่เห็นนะถามทำไมจะไปทะเลาะกันอีกเหรอ
จะไปแก้แค้นนะดิ
เฮ้ยจะไปแค้นอะไรนักหนาไม่ต้องแค้นกันเลย
แค้นดิมันอะมาทำเรา
โอ้เล่นกันอะมันก็ต้องเจ็บกัน
เอ้าไอหมี โอ้โหจัดการเองก็ได้วะ
ใครมาเพราะใคร
ใครอ่ะ บัวเหรอ
ไม่ใช่
แพรเหรอ
ไม่ใช่
โอ๊ยแล้วใครอ่ะ
ไม่รู้ถ่ายมาสิ
โอ๊ย ปล่อย
ไม่ไป
ไม่รู้ปล่อย
อุ้ยทำไมต้องผลักอะไรขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ก็มาแกล้งเองทำไมอ่ะ
โห แรงว่ะ
เฮ้ย ไอหมีก็ตามสาวไปซะละ อย่าให้เจอนะไอหมีเอ้ย
เบื่อจังไม่มีใครมาเล่นด้วย เอาแพรไปเล่นที่สลาดเด็กเล่นไหม
เล่นแรงจะตายใครจะไปอยากเล่นด้วย
เอ้า คนอุตส่าห์พูดด้วยเมินเฉยเลย ช่างมันเถอะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะพีทอารมณ์เสียอะไรมา
ก็พี่รู้แล้วดิผลักเราล้มอ่ะโคตรเจ็บเลย
เฮ้ย เราก็โดนพี่รุธตีมาเหมือนกันโคตรเจ็บเลย
เออชอบเล่นแรงๆอ่ะพี่รุธอ่ะ
พี่รุธเล่นแรงตลอดเลยเนาะ จำไว้ถ้าพี่รุธเล่นแรงเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเล่นกับพี่รุธหรอก
เอาตั้น ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นไหม
ฮะชวนเราไปเล่นเหรอ
เออนู่นไปเล่นบอลด้วยกันไหม
ไปดิถ้ากล้าเล่นกับเราอีกอะ
ทำไมจะไม่กล้าฮะไปดิ ไป
ได้ ได้เวลาแก้แค้น
ไหนตั้นเร็วๆดิ
เอาไป
เฮ้ยไปเก็บดิ
ได้
เฮ้ยเล่นบอลเหรอวะเล่นด้วยดิ
ก็ได้ปะ ไอ้หนี หนีมาหนีมามีส่งมาเร็วเร็ว มีเร็ว
เล่นจริงมาแย่งดิ
เอาได้
โอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่อนว่ะเล่นแค่นี้ก็ล้มมาดิอย่าช้าอยู่โหเลยวะ
เฮ้ยเอาไป
อะไรวะเตะขนาดนี้ไปเล่นคนเดียวไปโหอะไรวะ
เล่นสองคนก็ได้มาหมีไป
ไม่อะ ไม่เป็นไรฉันต้องไปดูหนังอะบ๊ายบาย
เออไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น
ได้ เจอกับบ้าง
โอ้ย เล่นขนาดนี้เลยเหรอฮะ โอ้ยเจ็บ
สมน้ำหน้า
ทำคนอื่นเจ็บแล้วยังไม่ขอโทษอีกเหรอ ได้
โอ้ได้แก้แค้นแล้วเว้ย สบายดิ
เจอแน่
สะใจว่ะ
เจอดีแน่
เฮ้ย พักที่โรงเรียนสักหน่อยแล้วกัน อ้าวไอ้หมี
อะ
มาได้ไงเนี่ย
อ้าวก็มาตั้งแต่เมื่อกี้ไงขี้เกียจเล่นบอลกับพวกแกแล้ว
Hey, what happened?
เล่นอะไรไม่รู้รู้อะชวนเล่นไม่ได้เรื่องเลยเตะออกอย่างเดียวแต่ดีอย่างหนึ่งเราได้แก้แค้นละ
อ๋อ ที่เล่นเนี่ยเพราะว่าแก้แค้นนี่เอง ได้
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยไททัน
เฮ้ย
ใช่เสียงใครอยู่โรงเรียนอะ
ดังมากเลยอะไปดูไหม
เข้าไปดูดีกว่า
เฮ้ยไททันเป็นไรไหมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไททัน
เฮ้ย
ช่วยไททันหน่อย
เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วพาไปห้องพยาบาลแล้ว เราไปทำอีท่าไหนเนี่ย
ไม่ได้ทำอ่ะไม่รู้ใครผลัก
เรารู้ว่าใครผลัก
ใคร
เฮ้ยไหนมาเล่าดิมานะ
เออ
มาเราดิ
ทุกคน
อ๋อมีอะไรมานั่งก่อนเร็ว นี่มา
ก็คือเราอ่ะ เป็นคนผลักไททันเองแหละ
ฮะ เฮ้ยพี่รุดผักเหรอ
อืมใช่พี่รุดผลักเองแหละ
เอ้า แล้วนี่พี่ทำไททันทำไมอ่ะ
ก็พี่ไม่รู้ไงพี่ก็คิดว่าเราผลักนิดนึงเองไม่คิดว่ามันจะ เกิดขนาดนี้อ่ะ ตันขอโทษนะ
เออก็ได้ เราขอโทษนายเหมือนกันนะ เราแกล้งนายก่อน นายก็เลยเคยเราใช่เปล่าวะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะที่ไม่โกรธอ่ะ
งั้นไปกลับบ้านกัน
ไปไปไปเดี๋ยวช่วยมา
โอ้ย
เราขอโทษนะท่าน
เออไม่เป็นไรไม่อะไร
เอา
เฮ้ยจริงเหรอ โหแต่นั่นก็ทำเกินไปอะ แต่ก็ สงสารไอ้ตั้นเหมือนกัน
ก็เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้เลยอะแก
โอ้
ฉันก็เลยตกใจไง
ตรงนั้นเลยเหรอ
เออ
แกถ้าฉันเจอไอ้ตั้นนะฉันจะสั่งสอนให้เข็ดเลย
เอาเลย